วันนี้ต้องขออนุญาตมารีวิวโรงแรมที่เราใช้พักหนึ่งคืนในตัวเมืองของ วอชิงตัน ดีซี กันนะคะ ก็คือที่เราไปเนี่ยคือ Resident Inn by Marriott โดยห้องพักที่เราได้มาเนี่ยมาจากการแลกแต้มสะสมจากการที่เราเข้าพักโรงแรมในเครือของ Marriott นั่นเองค่ะ ห้องที่เราได้เนี่ยจะเป็นห้องมุมนะคะ ก็จะมีประตูแยกออกมาต่างหากอีกชั้นหนึ่งค่ะ ก็ใช้คีย์การ์ดเข้าห้องแบบปกติของโรงแรมทั่วไปนะคะ แต่ว่าที่โรงแรมเนี้ยก็จะมีความพิเศษจากที่อื่นอีกก็คือ เราสามารถใช้ตัว mobile application นะคะ เชื่อมต่อกับ Wi-Fi แล้วก็สามารถปลดล็อกเอ่อห้องพักของเราได้เลย
มาพาไปดูห้องหน่อย すごい มีครัวด้วย แล้วก็มีห้องนั่งเล่น มาเดี๋ยวไปดูห้องนอน นี่คือเตียง ทีวี ตู้เสื้อผ้า เปิดตู้เสื้อผ้าสิ อ่า มีตู้เสื้อผ้าของเตารีด ไหนดูห้องน้ำหน่อย นี่คือห้องน้ำ
ไม่
อี้อ่ะ
ไม่มีบัตรดำ
ใช่ อันนี้สำหรับวีลแชร์ด้วย
อ๋อ
อืม ห้องน้ำดีไซน์มาสำหรับวีลแชร์ได้ไม่มี step ไม่มีอะไรเลย อี้มาก คนที่แบบเป็นวีลแชร์มาได้สบายๆ เออ แล้วก็มุม เป็นห้องมุม วิวริมถนน ตึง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 นี่คือวิวห้องจ้า เป็นไง นี่ จ้า นี่คือมุมห้องนะจ้าวิว สวย ห้องนี้ได้มายังไงนะ
อะไรนะ
ได้กี่ point นะ
หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งหมื่นแปดพัน
เหรอ หนึ่งหมื่นแปดพัน point เหรอ
ฉันจำไม่ได้
ขอบคุณ point จาก Marriott นะจ๊ะ ใช่ ราคาเต็ม ก็คือ นี่คือราคาเดินเดินเดิน มาดูว่าครัวมีอะไรให้บ้าง ตู้เย็นไม่มีอะไรเลยจ้า แล้วก็ไม่รู้จ้า อันนี้ก็ตู้เซฟ นี่ก็แกะ อืม ว่าตะเกียบไม่มีอะไร อืม จานชามช้อนแก้ว ไมโครเวฟ ตะหลิวทัพพี กระทะหม้อ เครื่องล้างจาน เครื่องชงกาแฟ
แล้วก็มื้อเย็นคืนนั้นนะคะ ก็จบด้วยการสั่งอาหารไทยนะคะ มาทานที่ โรงแรมนั่นเองค่ะ
ไหนรีวิวที่อาหารไทยที่วอชิงตัน
อันนี้ข้าวผัดสับปะรดครับ
เป็นไง
อืม รสชาติก็ดีครับ
พอดีนะ
เผ็ดนิดหน่อย
เผ็ดเหรอ
อืมแต่กินได้
อันนี้มีหมูนะ มีเม็ดมะม่วง อืม อีกอันเป็นผัดกะเพราแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ผัดกะเพราอ่ะ มันคือผัด ผัดใส่ใบโหระพา แต่ก็กินได้รสชาติก็โอเคพอได้แต่ว่า อยากกินผัดกะเพราแล้วแก อืม เป็นไง
อร่อย
อืมอืม อร่อยกว่าเมียทำอีก อันนี้เป็นต้มข่าไก่ ก็มีไก่
ที่ได้ไม่ได้ใส่ขา
ใช่แต่ว่าไม่ได้ใส่อะไรเลยก็ตะไคร้ตะเกียบเห็ด รสชาติเหรอ รสชาติเป็นกะทิกับนมอะ
อืม
กะทิกับนมผสมกัน อืม แต่ว่าก็โอเค อืม
เนื่องจากห้องพักเราค่ะอยู่ติดมุมถนนเนี่ยทำให้ได้ยินเสียงรถตอนกลางคืนทำให้นอนไม่ค่อยหลับ แต่ว่าได้ห้องพักมาฟรีก็เลย ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ค่ะ